ดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะ ทุกคน จีน VIP วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะคะ พี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้อง มาพี่น้องมาเบิงจ้า จีนนะคะทุกคน วันที่ 14เอาลืมไปพี่น้องบา วันที่ 14ใจบ่ได้คำนวณบ่ได้พี่น้องค่ะ สั่นดูพี่น้องเอาอีกแล้วนะคะ สมองนะคะ ทุกคนค่ะ ไปหลายแล้วนะคะ พี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะ ทุกคนวันที่ 15 อยู่ที่ 6 และ 5 พี่น้อง 6 นะคะ พี่น้องค่ะ 63 62 67 61 65 68 ค่ะ 5 นะคะ 53 52 57 51 54 50 ค่ะ ตอนรอบบ่ายค่ะพี่น้อง รอบบ่ายเด่นของเราอยู่ที่ 3 และ 2 นะคะ ทุกคนจับคู่ความน่าจะเป็น 36 35 37 30 32 33 ค่ะ 2 ค่ะพี่น้อง 26 25 27 22 20 29 ค่ะ มาพี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยนะคะ 6532 พี่น้องอย่าลืมไปกับทุกคู่นะคะ ทุกคนชอบคู่ไหนไปกลับด้วย คู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้ง2รอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะ ทุกคน 6 5 3 2 ค่ะ 6 3 6 2 6 5 นะคะ 5 ก็ 5 3 5 2 พี่น้อง 3ด้านล่างนะคะ 36 35 32นะคะ ทุกคน 2ก็ 26 25นะคะ พี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2พี่น้องเบิ้ลประจำวันคือ22และ77 77และ22นะคะ พี่น้องขาเขียน สลับกันนะคะ ทุกคน มาพี่น้องมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ พี่น้อง6 7 6 2พี่น้องขาเข้าคู่ตะเด่น6 2ค่ะทุกคน5นะคะ57 52ค่ะ เข้าคู่ตะเด่น52นะคะ พี่น้องรอบบ่ายนะคะ37 32เข้าคู่ตะเด่น32พี่น้อง2นะคะ27 22ค่ะทุกคน เข้าเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนแล้วก็เลขเด่นประจำวันนะคะ พี่น้องสำหรับรอบบ่ายนะคะ มักบ่พี่น้องมักกะตามเด้อค่ะบ่มักกะพานคือเก่านะคะ ทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ